สวัสดีครับกับผมนายไพบูลย์ พันธ์เมือง อายุก็จะครบ 80 ในเดือนพฤษภาคมนี้แล้วครับ ตอนนี้ เดินมาไหนมาไหนไม่ได้แล้ว ก็ทำให้งานผมมางานนี้ไม่ได้ แท้จริงผมเป็นชาวนครศรีธรรมราชนะครับแต่มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ บ้านภรรยาที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร วาดการ์ตูนนี่ก็เป็นเรื่องบังเอิญเหมือนกันนะ ผมไปซื้อหนังสือการ์ตูนมาดูแล้วเขาประกาศว่าใครที่มีฝีมือทางวาดรูปลองส่งการ์ตูนมาให้เราพิจารณาบ้าง แรกๆผมก็ส่งเป็นการ์ตูนตลกเป็นช่องๆ แต่ตอนมาหลังสำนักพิมพ์เขาเห็นว่าผมเนี่ย ใช้ภาษาได้ดี เขาบอกให้เขียนเป็นเล่ม <laughs> นี่คือการ์ตูนเล่มละบาทนะครับเล่มละบาทเนี่ยเนื้อในเป็นอย่างนี้ครับเนื้อในเป็นอย่างนี้ การ์ตูนนี่ผมเขียนไปประมาณ100เรื่องเห็นจะได้นะครับ ทีนี้ไอ้ด้วยการ์ตูนเล่มละบาทนี่แหละครับเขาให้ค่าต้นฉบับผม ตอนแรกๆก็เล่มละ450 บาท แต่ตอนที่ผมไปเรียนมศวนั้นฝีมือดีขึ้นเพราะผมไปได้เทคนิคอะไรต่างๆเขาก็ให้เล่มละ ต้นเนื้อใน800 บาท แล้วถ้าวาดปกเอง 1,000 บาทปกเองก็เช่นเนี่ยอันนี้ฝีมือปกวาดผมเอง เดือนหนึ่งเนี่ยผมระหว่างเรียนมศวเนี่ยผมได้ถึง4 เล่มเล่มละก็เงินเยอะนะ 4,000 สมัยก่อนอยู่ดีกินดีเลยครับในช่วงนั้น ก็ให้ไปเป็นนักวิชาการอยู่บนสำนักงาน ส่วนการศึกษาจังหวัด <coughs> ไปทำหนังสือพิมพ์ครับ ไอตัวนี้ที่ทำให้ผมได้ความรู้ทางหนังสือมา เป็นผู้ช่วยบรรณาธิการวารสารพังงารายเดือนนะครับผมก็เขียนทั้งการ์ตูนทั้ง อะไรทุกอย่างแหละในนั้น ก็อยู่ที่นั่นจนพ.ศ. 2525 งานหนังสือพิมพ์ยุติงานที่ผมชอบไม่มีผมไม่อยู่แล้วทีนี้ผมก็มาอยู่อำเภอปะทิว กะว่าจะมาเขียนการ์ตูนต่อด้วยแต่พอดีตลาดการ์ตูนซบเซา ผมก็เคว้งคว้างก็ไปอ่านคว้าเมืองไทยเข้า อ่านคว้าเมืองไทยแล้วของบก.อาจินปัญจพันธ์นะครับอ่านเสร็จ เอ๊ะ เราก็เขียนได้ดีกว่าก็เขียนส่งเข้าไป2 เรื่องอาจินปัญจพันธ์ชมว่าคุณเขียนได้ดีมากเลย คุณเป็นนักเขียนเต็มตัวแล้วต่อไปนี้คุณส่งที่ไหนก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ อยู่ทำไมแล้วครับทีนี้ผมก็ส่งตะลุยไปเลยว่าพอหลังจากนั้นผมก็ ไม่อยู่เปล่าแล้วครับเขียนเลยเขียนเลย เขียนประวัติของตัวเองแต่ดัดแปลงหน่อยเนี่ยชื่อไม้เท้าสีชมพู พิมพ์3ปกนะครับพิมพ์3ครั้ง เล่มนี้ทำให้ผมได้เกิด คุณเริงศักดิ์กำธรเป็นคนพิมพ์ พอหลังจากนั้นสำนักพิมพ์ประพันธ์สาร คงจะเห็นแววผมมั้ง เขาก็พิมพ์เรื่อง สั้นลายข้างโลง นะครับ ออกมาจำหน่ายแล้วก็จากนั้นก็เกาะลอยหมู่บ้านประหลาด จากนั้นก็ ในวงล้อม เล่มนี้ได้รางวัล Seven Book Award ผมก็ได้เขียนเรื่องนี้ไว้เล่มหนึ่งเป็นประวัติชีวิตของตนเอง นานมีบุ๊กนะในเครือนานมีนะพิมพ์ออกมาทำให้ สามารถเขียนหนังสือมาได้จนทุกวันนี้แหละครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ คณะกรรมการที่คัดเลือกให้ผมได้ รางวัลนราธิปพงศ์ประพันธ์ในปีนี้ผมถือว่าเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มาก ในชีวิตของคนแก่ที่ต่อจากนี้ทั้งผมและท่านก็ไม่รู้จะมีโอกาสได้เขียนหนังสืออีกหรือเปล่านะครับขอบคุณครับ